สบายดีสบายดียามมื้อแลงพี่น้อง มื้อนี้สิพา เขาอีแม่แล้วก็เขาน้าสาวแล้วก็ป้า ไปบุญพี่น้อง ถือว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ว่าใกล้สิแล้วไร่แล้วนาแล้วพี่น้องเริ่มต้นเข้าสู่ช่วงยามบุญ ช่วงยามเสียเงินใกล้สิฮอดยามเสียเงินแล้ว <laughs> ฮะ ไปเบิ่งหมอลำพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวเราสิพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศอยู่งานบุญพี่น้อง จะบ่เหลียวเบิ่งกล้องว่าพาวแฮง ฮอดงานบุญแล้วทุกคนตอนนี้แต่ว่า เขาอีแม่เขาน้าสาวเขาสาวลอยไปรอบุญเบิดแล้ว บรรยากาศ เป็นงานบุญกฐินพี่น้องแต่ว่า เป็น บุญกฐินที่ว่าเขาเจ้าจัดใหญ่ในรอบหลายปี ซึ่งว่าบ้านที่เรามาก็บ่ได้ไกลกับบ้านเราปานใดประมาณสองกิโลพี่น้อง ติดกับถนนเลขที่สิบสามหรือว่าติดกับหนทางใหญ่ งานนี้เป็นงานบุญทำอิฐพี่น้องเป็นงานบุญตั้งแต่หัวปีก็ว่าแม่น คนก็เลยหลายรถก็เลยหลายแบบหลายอีหลี คนมาหลายขนาดมื้อนี้ มีทั้งคอนเสิร์ตมีทั้งหมอลำเรื่องครบสุดมื้อนี้ ผู้ใดมักคอนเสิร์ตก็ไป ไปทางนั้นเนาะถ้าผู้ใดมักหมอลำเรื่องก็ไปทางนี้พี่น้องแต่ว่ามื้อนี้สิถ่ายให้เบิ่งสองบรรยากาศเลย ทั้งคอนเสิร์ตแล้วก็ทั้งหมอลำเรื่องเนาะ อันนี้คือบรรยากาศอยู่ในงานทุกคน อื้อหือคนหลายอีหลี คนหลายแฮง บ่ได้ให้นำหมอลำติ ฮะ นอนแล้ว
ให้ใจสู้ โอ้ยโน โอ้ยละนาง ขอกราบเป็นที่แก่แป้งที่รอหลักจากนิทานเรื่องนี้ สำหรับตัวของสาวขาสาวอาไลเป็นซื้อไปหน้ายาสลู แม่ก็ซื้อว่ากายพร พ่อก็ว่าดวงอาลีเอาเธอมือนี้ คิดว่าผ้าขาวดาวใจตักสีสิเดินทางไปหาพ่อกับแม่เบิกคนน้ามื้อนี้
ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้ออีพ่ออีแม่ หมอลำกับคีย์บอร์ดกระจับมาใส่กันผู้หนึ่งอยู่ปากเซ่ผู้หนึ่งอยู่เมืองสองคอน โอ้ย โอ้ ย โอ้ย ลาเพิ่น ว่าเสียงเอ้ยเสียง ลาเพิ่นว่าเสียงดังก้อง บ่าวแสงทอง กำลัง สา ละแพ้ละเพิ่น บ่าวแสงทองลำมา ฝากลำมาหอดแล้ว ศรัทธาเจ้า จง ส่งเสริม ในเด้อแฟนโอ้ โอ้ยนอโอ้ยนาโอ้ โอ้ยลานา ให้กะว่าละจันจอ รอท่าคู่สู่คน อันนี้จานกี่น้อยได้คิดคนนิทานใหม่ มาแสดงนี่แล้ว บททำนองเปิ้นกระจายนอกเขียนแต้ม มีโปรแกรมเขียนขึ้นตามนิทานเรื่องใหม่ มาทาดังเรื่องนี้สิมีเพิ่มอีกเรื่องสอง อันนี้สำหรับสาวพี่น้องบ่โหปองตามนิทานนี้แล้ว ถ้าหากบ่ดีเหลืออาจารย์โปรดอภัยบลำเรื่อง บทนิทานมานั้นเพิ่ม เกินความจริงอย่าพาว่า เด้อแม่เด้อบัณฑิตยังคาถา นักปราชญ์ยังพลาดพลั้งแนวความหูบ่ทอกัน อันนี้บ่ควรคิดแบ่งสารว่าผู้หนึ่งมีสองนี่แล้ว มาละสมองไผมันแล้วแต่คุณสิเฮียนหู สิแต่ครู แล้วแต่ ไผสิเฮียนหูกกหรือกออย่าพาว่า จานกี่น้อยเขียนมา ตามนิทานเพิ่นคิดพูด บ่มีโลนาโอ ให้คอยฟัง เด้อละยาย โอ้ยนอโอ้ยนาโอ้ โอ้ยลานา สิบนิ้วขอกราบกรมบรรดาทานผู้มาฟัง ตั้งแต่รอฟังเสียงอยู่มาดนนั่นแล้ว อันว่าแนวงามตั้งขนาดในทองเรือง สายใจคือซื้อข่อยในเรื่องสาแสดง ก็ไม่เอื่อยผู้หนึ่งกะก้าวน้ำลงไปแล้ว มื่อนี้สายใจว่าสิชวนเอื่อยไปหาพ่อกับแม่เบิ่งก่อนนะ โสดมาหลายปี อยู่อย่างนี้แหละเนาะคุณโสด เรื่องแต่งบ่มีกำหนด แต่หาแฟนก็ยังบ่มี เขาเอิ้นผู้เฒ่า หมดหวังมาก็หลายปี แต่หาคิดว่าบ่มี มีแต่ลุงลูกกูเท่าเท่า เศร้าทำใจลอย ไม่มอยสังขารก็แก่ มีเฮือนก็เฮือนพ่อแม่เฮือนเฮาแท้คิดแล้วมันเหงา ยามบาเซินมา สลักหลังกับผู้หักเฮา อยากไปบอกผู้พี่และสื่อเขา อย่าสู่เอาผู้หักลงทาย นายโตย เกิดมาเซ็งบ่เฮงจะเตือ คิดมาแล้วเป็นตาเบื่อ เหลือใจอยากห้องหาไผ ผู้สาวสุดก็หลาย ผู้อาสาผู้มาปีกาย แต่เขาบ่ได้เอาใจ
บ้านเฮาอันอาเจเอ้ยขอกราบคุณอย่างสูง เอาผัวมาบอก อัน ขอบใจด้วยเธอจับมือมากครับว่าเป็นอย่างพี่น้อง บัดนี้สิเอาซ้ำ เอาซ้ำลงนักเงินเวทีสากลเอาลำเพิ่นได้อาจารย์เด้อ เอาลำลายจังหวะเลยเอา ลำเทินสายยังอายดนตรีเอ้ย <laughs> เอาซ่อนมีเนอได้อายเด้อ <laughs> อันหมอลำกับดนตรีบ่จักกันพี่น้องจักเพิ่นมาแต่บ้านได้บ่จักฮอดซื้อเพิ่นจังไดน้อง อันเอาส่วงลำเรื่องของนายนี่สิให้เพิ่นลำเรื่องต่อแล้ว <laughs> เอาลำเดิมสากล ไก่บ้านน้องขึ้นดองอย่าเสียดำนอให้หมอละจนสูง ข้าวก็ให้หากิน นอนก็ให้ไอ้นอน อย่ากุมหัวใจอาวรณ์เด้อคนเขาอ่อนอารอนหาจำเลินเมื่อน้องได้ส่งบาเซินจะหาทำเมื่อเศร้าอยู่ในห้องนอน ยาใส่ก่อนยาสู่นอนไหลอาย ไหลอายให้ถามใจมือแต่ง หากจริงใจพี่ว่าพี่บาดแดงต้องยอมให้แก่เขา อาญาเศร้าอันพี่มีทุกข์น้องบ่มีความสุขถ้าพี่ใส่มองไหม อดเอาไว้เก็บความเศร้าในใจยามเจอเพื่อนเจอหมู่ยาใส่ใจยาสุบุตรโมอยู่ให้สายเว้าเข้าหา น้องขอลาไปก่อนเป็นของข้าวอย่ามาเมาห่วงน้องเธอพี่ชาย ไอ้มีสัญญาหลายคนอยากมานั้นเป็นแฟนใจ หมอสิ้นความหมายยิ่งในโลกกวงอย่าห่วงน้องนี้ อันขอบใจได้ไอเด้อ ไอจงอาสุขสาร ลืมกาลเถิดนาคนดี หากสองเฮานี้หากกันดีได้เป็นเพียงสัวขาวเอาความสาวไปให้เขาคืนนี้ คืนนี้มอบพวงมาจาลีคิดเถิดหน้าสู่เก่ายามเขาหอมคิดเถิดแต่หน้าเจ้าแฟนเขาผู้เดิมสาดหน้าเริ่มมาไม่จะเมื่อนางถ้าเขาป่าสาวนาง อายจังเอา ไปนอนละซอละเออ ลื กาลเถอะนาคนดี หากสองเฮานี้หากกันดีได้เป็นเพียงชั่วคราวเอาความสาวไปให้เขาคืนนี้ คืนนี้มอบผมมาจาลีคิดเถอะหน้าสู่เก่ายามเขาหอมคิดถึงแต่หน้าเจ้าแฟนเขาผู้เดิมสาดาลมหากไม่เจ้าเมื่อนางถ้าเขาป่าสาวนาง อ้ายจะเอา ใจนอนซอละเออ อาสิลงจากเวทีจากปีจากน้องอาจจะได้รับเรื่องต่อก่อนส่วนรับเรื่องต่อก่อนนั่นเอื่อยน้อ มื้อนี้ก็จะดีจากหน้าเวทีได้เอื่อยเด้อขอฝากสื่อฝากเสียง หมอลำเสียงแค่แดดส่งข้อทองเฮาแดดเด้อแม่เด้อ ขอกราบคุณพี่น้องไปอย่างสูงเด้อพี่น้องเด้อให้แรงแซ่แรงใจกันมื้อนี้
ลาเมียเอ๋ยเมีย บ่ได้ ที่บ่ได้พา เป็นอย่างเมีย มาเลยพา ลาไกลอายขับลูก โอ้ยเมียเอ๋ยเมียอีหยังบ่เอาก่อน มาหนีไปเดือเดือ มา หนีไป เดือเดือ สร้างคือ บาปวงละมือ สติลอยปล่อย ย้อนเมีย มาหนีพา น้องสังไก่ไล่ลา ทางตาโนลาย ลาได้ยินเสียงผู้ตาห้องแอะแอะอยู่ในบอน โอ้ยเมียเอ้ย ยามได้ยินลูกอ่อน ทางอาย ให้คิดนำโอ้โอ้ โอ้ยโอ้ย เดมี เอ้ย อุ้มลูกน้อยตามหาเมียแพ้ ลูกแดงแดงเมียจากไปเจ้าบ่ห่วงลืมผัวฮักน้องเป็นคนหลอกลวง เมียบ่ห่วงลูกน้อยตาดำดำ แม่น้องเขียดน้องเขียดเรื่องใด สั่งไผ่น้อเมียของข้า หรือน้องเขียดให้พี่น้องเอาอา มาเถิดนะผัวฮักน้องคนเดียว เที่ยวไปเอินแอวเวียงจันทน์จนว่าป่วยสวยเถอะน้อลูกลามารดาเจ้ารักนี่ สู้มือนี้บ่คือเก่าข่าวหลังแม่เจ้าสังหยังเขามาสร้างเปลี่ยนไปเดิน อยู่ใส่จากการซื้อโต บ่คิดว่าสิลงลืมไหล ลูกน้อยของเฮาห้องไห้เจ้าอยู่ใส่น้อแม่บักแอ ซื้อแลนามสกุลขาวเหลืองตาเบืองหูสีเติงเติงเอกลักษณ์สุมอายบอกเบิง คอยพอเบิ่งถ้าผู้ใดเห็นแน่เมียของข่อยบ่หวังหวยสิขึ้นง่ายลูกเลยให้แอแอกับน้าแม่แม่บักเอ บาดเพิ่นแท้ถูกนำให้นำนะวาสนาของตนถูกนำแต่เมียหาย ไก่ขันสองหมู่สามหมู่อายสะดุลุกขึ้นภาวนายกมือขึ้นไปหาเทวดาช่วยลูกแน่นะให้เมียข้ากลับคืน วันยืนลูกเข้าห้องเงียบหายมาสามาเลี้ยงลูกสวยอาย เมียบ่อยู่ผัวได้ทุกข์ใจละสงสารลูกชายผู้น้อยตาดำดำ กับเฮาเอ่ยเคยมีปางก่อนศาสตร์ที่มันจังย้อน จังย้อนเที่ยวใส่อยู่บ่เศร้า แรงและเศร้าลูกเขาอำคณิงา กลับมาสามีแฟน พี่ผัวยังคอยดวงเออ
สวยสามสวยสอง หัวใจคนเซอ รักคนของเธอ จะจดจำฝังใจจนตาย โอ้โอละเดอสะใจหัวใจมักง่าย โอ้ยน้องนางโอ้ยน้องนางน้องสาวคำนางคำนางฟังเด้อน้องเจ้าผู้หนึ่งน้องกระดิ่งน้องสาวคำน้องคำเคยมานอนฟังแต่พอ แต่พอละตีเข้าอยู่นะเดี๋ยวขึ้นฟ้าดาดาดาทุกดาวกระดิ่งสาวน้อยนะอาบาเพื่องเงินบุกสุขพยังอนอนข้างในเด มันนอนหนาวอยู่ทุ่งนาคงป่าบ่หายเอากายไม่ถึงตาย พอตู้แม่ตู้มันบอกให้พิงไฟ แต่ว่าพี่มันหนาวหัวใจแต่ว่าพี่มันหนาวหัวใจมันหนาวแค่ใดเอาพิงไฟก็บ่ ถ้าได้คุณมาเป็นคู่ซ้อนเป็นคู่นอนร่วมหมอนกับคุณ เคียงข้างในสองฝั่งของผมเนื้อนิ่มละมุนละพี่ก็มุ่นไม่เบาเอาไม่สู้สู้สู้เป็นพิงอายละเว้นอยู่สุขละควันเบา ลมพัดเช้าหนาวเล่นเพียงแห้งได้แต่แนมน้ำดาวเบิ่งเดือนน้ำยายหลายปีนั้นอาหารมาฟ้าใหม่มันหนาวใจบ่แล้วบ่แนวสู่บ่มีสู้มือนี้มีแต่ของเราบ่มีสาวเคียงใจอยู่ไว้ในร่างทั้งใจอายอีหมายปองเคียงคู่บ่มีสู้อยากได้ใจว่างห่างเองหากที่ดูตูนเด้นอเพิ่นละผู้ทุกข์จะเธอกะเมินจ่อยบ่เหลียว บ่เหลียวกะเมินจ่อยบ่เหลียวลุกบัดเดียวอาเลี้ยวไฟละทิ้งไอ้นอนนิ่งตะไฟอยู่ให้หน้าคอยนอพอกบตุ้มมอละสุมลมดังฟังเสียงลมพัดถึงกะนิ่งสู่ห้องหาพยาปนิ่งตาก็มีหน้าหนาวปีนี้ยังไม่มีคู่จอง ตัวเศร้าใจเราหมนมองตัวเศร้าใจเราหมนมองลมหนาวลมจองหัวใจจะจ้องจะคอย ให้น้องสิไม่ เราเต็มเหงาน้อยอ้อยต้อยเที่ยว แต่หนุ่มบ้านนานอนหนาวแต่หนุ่มบ้านนานอนหนาวกันบ้านกันเดานอนหนาวกันตายใจปีนี้บ่มีแฟนก็เที่ยวบ่มีสู้คนเที่ยวเอาเที่ยวบุกแต่มอนลุกพะทอนนอนเดียวเดียวได้งอนให้สไลด์ดังไฟก็ตุก บาทุกทุ่งนาหน้าหนาวบาทุกทุ่งนาหน้าหนาวเมื่อน้องเจ้านอนหนาวกับตายพอภาพมันก็อุ่นเพียงกายหนาวรักหนาวใจโอ้หนาวในดวงแดงแค่มามรสุมไอ้อ้ายบ่อุ่นจะบอดคุณกันเบาหนาวโดยคอยดางเดี๋ยวนี้วางไปนอนข้างเตาไฟมันหนาวใจหนาวช่วงผู้วงลงดินบินไปจอยไอ้นอนคอยหนาวหลวงเอ๋ไปควังไม่ซ้ำไม่จำไม่มีคอย หวานไหลเด้ไหลเด้หวานจอยเอเว้าอ้อยคือไหลหวานจอยจอยเอเว้าอ้อยคือไหลทนที่ตายทนหนาวหลบเอาใส่ซ้ำ หลบบ่เอาโอ้โอ้พี่ใส่ซ้ำ อาเฮ็ดเจซองเฮ็ด ไปเอิญแม่เฒ่ามันก็บ่คือเลยยังเป็นสาวอยู่ อาสาเจ้านั้น เอิ้นหาน้องเขียว ไปเมื่อเดือนกุมภาเที่ยวจากบ้านนาอำลาบ้านดง ลาลับบ่เห็นกับน้องอนงปล่อยให้ไอ้งงยืนรอท่าจนจอย บอกไอ้คอยตั้งแต่เดือนห้า ให้พี่ไปทางสถานีรถไฟ ไม่จอยเลยบ่เห็นหอดไง พี่น้อง ขึ้นมาสาเขียวเอ้ย โอ้ยเลยนะเฮ้ยเอาน้องเอาน้องนี่เสียละพรบ่หาเป็นเวลาแล้วเด้อ ไอ้เดือนละเดือนมาหลายเมื่อเพื่อเพื่อขาได้ดีนะนี่ให้เพื่อเพื่อขาได้ดีนะนี่ให้เอาดีใจจากบ้านเอ้ยทางมือบ่มือให้เอื้อเพื่อให้คิดมาสุขสันต์ขอให้วันเธอกลับส่งขึ้นมา ตัวผมนี่มาเต็มที่บ่ทางตัวผมนี่มาเต็มที่บ่ทางกันจะบอกขึ้นมาจากใจบทบ่นี่ บ่แม่นโอ้ตายถิ่นบ่เลือเป็นเท่าหน้าให้ขึ้นมาสุขสันต์ขอให้วันเธอกลับส่งขึ้นมาบ้านนั่นแหละมือที่เธอหนีไปเที่ยวนั่นแหละมือที่เธอหนีไปเที่ยวสิว่าน้องเขียวน้ำสกุลเปื่อยเปื่อยเปื่อยโอ้ดีนะมือบ่ปานออกจากบ้านแล้วใส่กระโปรงสีแดงแย่จะกินสะสมใส่ซ่อมเอาไว้ไปสีหน้าพุทธาพินทางนึงไปสีหน้าพุทธาพินทางนึงไปหุ่นสีตังนึงเอกลักษณ์บอกไว้ บอกไว้ก็จำได้ง่ายดีบ่ได้เขียวเกิดมาในสัตว์นี้สัตว์นี้สิบ่จึงบ่ได้สิขอลามาคนที่อยู่ดงเมืองฟ้า กลับมาเสนอเขียวเด้อพี่ต้องการเธอให้ขึ้นมา พี่ ถึงเขียวหัวนมดำพี่พี่จะดำถึงมือยังรักซึ้งตรึงใจ ไผว่าน้องขี้ลายสำหรับอ้ายบ่เคยลายตัวเธอ รักเดียวมีเพียงเขียวเท่านั้นเด้อเอิ้นหาเจงเสียงเอิ้นน้องได้ยินหรือบ่ ขึ้นมา หาอ้ายสาราพี่เตรียมเงินทางทำออกมาแม่คอยบ่ได้เขียวมาเป็นแม่บักคำน้อยชีวิตคอยพบมอยหลังตาย ใส่หัวน้องเอาเสียงลำไปส่งใส่หัวน้องเอาเสียงลำไปส่งให้น้องกลับขึ้นทงขึ้นมาหาบักอาย บักอายก็มาไอ้บักฮานี่เที่ยวเท่านี้แหละที่เป็นเด็กในใจบ่มีไผมาบังสับเขียวคนดี ผู้นี้เดอะแฟนอายเดอะแฟนอาย ขอบใจเด้อหน้าเวทีเจ๊คนสวย อาสาต่อกัน
ไปไปนั่งปักกระดุมเป็นตั้งเป็น น้องสิพาไปกับคนคนลางสิพาไปย่าง เดินยังยังเดินยังเดินเดินยังเดินเดินยัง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 เดินเดินยังเดินเดินยังเดินยังเดินยังดังไอ้ผู้เทิงน้องอยู่
เมื่อแล้วทุกคนบัดนี้ ตอนนี้สิบเอ็ดโมงทุกคนน้ำหมอกกำลังลง เปียกบ่ ได้หยังแน่เมื่อน่ะ
แม่จะไปเอาไปกินด้วย
ปาดปลาพ่อคือหน้าขาวแท้ ฮะ
คือของเครื่องไป จักปกไปจักยังใช้กระป๋อง
รับอยู่ในพุ่นแหละ
เอ้ยรถกระเปียกหมอ
น้ำหมอกตกพี่น้อง อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อน บ๊ายบาย